สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ยามมื้อแลงนะครับ ตอนนี้สดๆเราอยู่ที่ตลาด มารวยครับ อำเภอเมืองครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ เวทีแสงสีเสียงครับ ตั้งเสร็จแล้วครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง แล้วก็อาจีไปอธิบายให้พี่น้องฟังว่า สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ จะออกมาในรูปแบบลักษณะอหย่างจังใด นะครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ เอาพี่สนคนลำเพลินกับมาหมดนี่เป็นไง ป้าดคือออกแปดสิบแปดรายการแทบไปอีกวันไหม
สุดยอดครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เอ็นดูเด้อขอบคุณหลาย
ครับ
ๆ ครับ มี
ปังๆ ไปเรื่อยๆ
มีอั่น ดาราเดลี่กับ ไทยรัฐต้องไปร้องสดอีก
อืมวันไหน
วันที่สอง
ที่สองพอดีเรามีคิวงานอยู่
ตอนแรกอั่นวัด วันที่หนึ่งบัดนี้บอสโจว่าไปอั่น Tonight Show ก็เลยเลื่อนเพิ่นมาเป็นวันที่สอง
ครับ
บัดนี้พอหลังที่สองปึ๊บก็ต้องมาดูคิวอีกว่าว่างอีกวันไหนก็ไปอีกเดะ
ครับ พี่ว่าก็เห็นแถลงข่าวแล้วเนาะ
ฮะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์
เห็นแล้ว
ดีใจเนาะ
ดีใจดีใจบ่
ดีใจ
ตื่นมาอั่น อิ อิหยังน้อเต็มฟีด
สาวน้อยลำเพลินโชว์ที่
แม่น ก็เลยไปย้อนย้อนเบิ่ง อ๋อ โอ๊ย ดีจัง
ครับ
แม่นครับ
แล้วก็ได้สุดยอด ผู้บริหารจังเฮียหน่อยจัง่
แม น โอ๊ยมีแต่ปังไปหน้าครับ
บอสโจเนาะ
บ่ บ่ห่วงเลย ปังปัง
เนาะ
ปังเท่านั้น เลิศ มีแต่ซัปพอร์ตกำลังใจล่ะครับ
ครับ
จั่งใดก็ อันใดก็แล้วแต่พี่น้องในเครือสาวน้อย
ครับซอยผักซอยดันซอยยูสนับสนุนคือเก่า
แม่น ขอบคุณพี่น้องนำ ฝากแหน่ กั้นน้ำตาออกมาเต้ย
ก็ฟังได้เรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ
แม่นครับ ไปเรื่อยเรื่อย ไปเรื่อยเรื่อยครับ
ผู้ใดก็เยี่ยวไปเตยก่อน
เอ้า คือว่า แม่น คือว่า อั่น อั่น เพลงกั้นน้ำตาออกมาเต้ยหาบ่เห็น
มันเป็น <laughs> อีหยังก็บ่รู้อะ
วิดีโอนี้ หายไปจากอันนี้ เอ้า นี่แหม เดี๋ยวเด้อ แป๊บหนึ่ง อีหลีเดะ เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งแป๊บหนึ่ง
เจอไหม
แน่ เห็นบ่ บ่เห็นแล้วเดะบัดนี้ต้นฉบับน่ะ
ลองพิมพ์คำว่า เอ็ม วี ใส่เข้าไปด้วยเลย มาบ่
ไม่มีเลย
ต้องเข้าไปที่ช่องเลยติ
ถ้าเป็นที่ช่องบ่
เนี่ยมันมันยากมองเนี่ยเนาะ ถามว่ามีผลบ่มันมีผลหลายเลย
บ่มีเดะอ้ายเบิ่ง
เอาเสียไปใส่
น่ะ แม่แม่เพิ่นนั่นทักเข้ามาบอกว่าบ่เห็น
หาบ่เจอเลย
เออ ไม่มีเลย ได้ลบบ่ ผู้ใดลบบ่ เพิ่นว่า
อืมเอาเดี๋ยวค่อยถาม เป็นเบิ้ง
เออ
แต่งึดแท้ พี่วัดงงแล้วพี่วัดทีนี้
ไปหาบอสด่วน
ป่ะ เอาเพลงหายไปจากช่องแล้วพี่น้องบ่นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามทุกงานตามทุกงาน
ขอบคุณหลายๆครับ
บ้านตลาดจัตุรัสก็ไปแล้วบ้านเสียนนท์วันที่เจ็ดนี่ก็สิไป
วันนี้เจ็ดไปเลยครับเด้อครับใกล้ๆบ้านได้เฮ็ดนมเส้นได้กิน
เขตโคราชชัยภูมิตามทุกงาน
ครับ
เปิดปิดไปเบิดสารคาม
สุดสุดยอดอายุใส่ครับ
อยู่นี่ล่ะอยู่บน ขางอูรถที่ว่าสาวหน่อยมาต่อนี่
โอ้โอ้โอ้
บ้านละโงกหัวสานี่
ครับอูประภากร
ครับ
ครับ
อยู่บ้านนั่นแหละครับ
เอาเดี๋ยวขอขออนุญาตของไหนกันครับครับนี่ครับ
เล็กน้อยตา ไม่เรียนร้องเรียน
วันนี้ย่างเขามากะ
สบู่อิงออนซื้อสบู่อิงออนครบสองร้อยแถม
โอ้ยน้องโซเฟีย
บัตรคอนเสิร์ตฟรีนะคะจำกัดแค่หนึ่งร้อยท่านเท่านั้นนะคะ
นี่ชัดเจนครับ หนึ่งร้อยชุดเหมือนเดิม ครับ เอาบัตรบัตรหน้างานร้อยสี่สิบบาท แถมเบียร์กระป๋องนึงตีนี่
บัตรร้อยสี่สิบแถมเบียร์ป๋องหนึ่ง
อืมเอาก็ดีแท้
ถ้าไม่เอาเบียร์ก็ร้อยหนึ่ง
ถ้าไม่เอาเบียร์ลดร้อยหนึ่งลด
ถ้าไม่เอาเบียร์ก็เป็นบัตรร้อยหนึ่ง
เอาก็ดีแท้ เอา
บัตรสองร้อยได้สบู่หกก้อนเลยนะคะ
จะเข้าไปจังไหนกันครับ สวัสดีครับขออนุญาตเข้านะครับ นี่เซตที่ บอสโจเราจะเอานะครับ เบสยี่สิบสี่ตู้เท่ากันเสียงกลางกันแล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่จะดีไซน์ออกมา ครับ เสียงกลางนะครับ ส่วนไฟ กับฟูเซตนี้เลยครับ ซิตี้ประมาณสิบสองอันสปอตไลท์แล้วก็ ที่เป็นพ้า แอล อี ดี แล้วก็บีมครับ บีบกันประมาณสามสิบตัวนี่ครับก็น่าจะเป็นเซตนี้เลยครับ นี่โจทย์ของ ชุดเครื่องเสียงแสงสีนะครับ ส่วนเวทีครับขยับย่อลงมาครับ ตอนนี้พี่น้องนับตามนะครับหนึ่งสองสาม สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดตอนนี้มันมีสิบเอ็ดห้องนะครับ ทั้งเบิดจากนี้มานี่มีสิบเอ็ดห้องครับ ตัดออกสองห้องนี้ครับมันที่เหลือเก้าห้องครับ ก็เป็นว่าอันนี้ยี่ขยับมาอยู่ประมาณตรงนี้ครับ นี่คือเวทีครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ราคารับเริ่มต้นที่สองแสนสองหมื่นบาทครับสองแสนสองถึงสองแสนห้านะครับ แต่เซตเครื่องเสียงแสงสีครับ ต้องเป็นเซตนี้เลยครับ เบสยี่สิบสี่ใบ เสียงกลางกันเลี้ยวเต้ เขาที่ออกแบบดีไซน์เฮ็ดจังใดก็ได้ครับ ไฟกับเซตนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับพี่น้องครับโทรหาซ้อนุชได้เลยครับศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้าตอนนี้คือพร้อมรับงานแล้วครับ เปิดวงครับ ปีหน้าเนาะพี่น้องครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดสิงหาเปิดวงสามสิบเอ็ดสิงหานะครับ สามสิบเอ็ดสิงหาครับ
โง่ในสายตา
สามสิบเอ็ดสิงหาคม
กะฮู้อยู่เด้อว่าผู้
ครับ ครับส่วนบัตรกลุ่มปิดนะครับ
ไอ
เริ่มวันที่หนึ่งนี้นะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าครับบัตรราคาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทครับเหมาเก้าวัน
จังได้
ครับเหมาเก้าวัน บัญชีเดิมกันใครเดิมทักไปที่สาวน้อยไปแฟนเพจคือเก้าครับหรือพี่น้องกำลังมาถึงกับ
ตัวว่า จักน้อย
รายสามวันสองร้อยเจ็ดสิบบาท
ทำท่าเบิ่งใจ
ครับ รายวันเก้าสิบเก้าบาทคือเก้าเหมือนเดิมครับ
บ่ต้องเว้าเป็นน้ำเป็นตอนว่าแต่บ
ฝากพี่น้องสนับสนุนครับ
่ไปใส
กลุ่มปิดนะครับ
นอนนอนลาโน
เอามื่อนี้ก็ได้ฟังข่าวดีหลายๆเรื่อง นะครับ ทั้ง meeting พ่อลูกอีกครับ เป็นวันเกิดอุ๋งอิ๋งนะครับ จัด meeting ครับปีหน้าพ่อกันแน่นอนที่เป็นมองใดครับรอฟังข่าวจากบอสโจอีกเทื่อนึงนะครับ
มาปล่อยอายองลงองลงคือลูกโป่งสวรรค์
รายละเอียดนะครับ
ท่านเฮ็ดใจได้ก็ว่าใครแน่แต่อันนี้แม้บ่เห็นฮอดปองเห็นแต่หน้าเจ้า
คืนนี้อาจารย์มอสกับพบกับไปนอนอยู่บ้านนะครับ กำลังเดินทางมาครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี้นะครับ